โอ้โหเต็มโต๊ะเลย โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้คิวบุกถึงถิ่นแล้ว คิวขอกินเรียบเลยนะ
กินเยอะๆเลยเนี่ยข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ลองชิมดู
ข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ เออหอมว่ะ อร่อยอ่ะ ว่าแต่ เมื่อก่อนมาบ้านแกข้าวเหนียวไม่เห็นอร่อยขนาดนี้เลย
ก็อย่างนี้บ้านเราเขาปลูกข้าวเหนียวพันธุ์ธัญสิรินกันหมดแล้วดีกว่าเดิมเยอะ
อ๋อเคยได้ยินมาเหมือนกันข้าวเหนียวสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมที่นักวิจัยไบโอเทคเนี่ยเขาร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรมการข้าวและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาใช่ไหม
ใช่ โดยข้าวเหนียวพันธุ์กข6และพันธุ์เจ้าหอมนิลมาผสมกันปรับปรุงพันธุ์
อืม
ทำให้ได้ข้าวเหนียวพันธุ์ใหม่ขึ้นมามีคุณสมบัติต้านทานโรคไหม้ต้านทานเชื้อราลดต้นทุนการผลิตผลผลิตดีกว่าเดิมเยอะ
โหเจ๋งอ่ะ
แล้วเวลาหุงนะก็หุงได้เลยไม่ต้องทิ้งไว้เหมือนข้าวเหนียวทั่วไป
อ๋อแม่ต้องทิ้งไว้ข้ามคืนใช่ป่ะ
ใช่
พอหุงเสร็จก็จะได้ข้าวเหนียวที่แบบ มีกลิ่นหอมเนาะ นุ่มด้วยเมล็ดเนี่ยนุ่มน่ากินจังเลย หอม อร่อยด้วยอ่ะ
กินส้มตำกับไก่ทอดบ้างดิ
ไม่เอาอ่ะ มีของอร่อยแล้ว
เทคโนทำเงิน ช่วยกุยทาง สร้างยอดขาย ติดต่อด่วน 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ เราคิดให้คุณรวย